เปิดปุ๊บมันข้อมูลมันยังไงไม่รู้ว่าแล้วมันบอกกำลังกู้แล้วบอกให้ผม
ผู้ชายแน่ๆคนนี้ผู้ชายแน่
เครื่องมันบอกว่าเปิดแผ่นผมก็เลยเปิด กลับเข้าไปมันก็ไม่รู้แล้วเดี๋ยวต้องลองดูนี่ก็ยังไม่ได้ถ่ายเลย
เออน้อง ครับ เก่งลูกรอลูกรอ
ผู้ใหญ่ สาว
เมื่อกี้ก็ไปเข้าห้องผิดใช่ไหม ไปเข้าห้องคุณป้า
คนนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะใช่
ใช่ใช่คุณป้าเลย
ผู้ชายใช่ไหม
ใช่ค่ะลูกชายค่ะลูกชายก็ first เหมือนกันใช่ไหมคะ
อันนี้นางสาวไทยใช่
ค่ะ
ชื่อเฟิร์สเหมือนกัน
อ๋อนี่
แต่เมื่อกี้ที่ไปเข้าห้อง 56
นางสาวก็
คลอดเมื่อเช้าเหมือนกันใช่ไหม
คลอดเมื่อวานวันที่9
วันที่ 9 ครับ
เอาเมื่อวานน่ะเหรอ
วันที่9ค่ะ พอดีห้องมันเบอร์สลับกันนะคะของสมมติคุณพ่อเป็น7 6 753นี่735หรือ7อะไรเนี่ยค่ะไปสลับไปห้องกัน
53
อ๋อแล้ว น้องเฟิร์สเป็นผู้หญิงก็เลย
นี่ก็ first ผู้หญิงก็เอ๊ะ first เหมือนกัน
ห้อง
คลอดก่อนเหรอคะคุณแม่คลอดก่อนอ๋อค่ะ
เมื่อเช้าเอง 7:30
อืม
3,000 กว่า
ตอนแรกได้เลิก9 โมงพอดีเขาปวดท้องก่อน
ลูกผมคลอด
อ๋อค่ะ
เขาเอาเลิกเขาเอง
2 โมง
อ๋อ
2,000 เท่าไหร่ นะ เฟิร์สตอนคลอด
2,800 2,900
โอ้ก็ใหญ่อยู่นะใหญ่อยู่
รอลูกรอ
รอก่อนครับ
ช่วงนี้สูงขึ้นนะ เห็นอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าผอมคือว่าเขาจะออกลงพุง แล้วซนดื้ออีก ดื้อได้ใจอ่ะคุณ
ครับอะไรลูกรอครับรอ first จะไม่พูดเรื่องนี้อีกค่ะลูก
เสียบตลอดไม่ยอมเสียบ
เข้าใจไหมคะ รอจนกระทั่งแม่มานะ เข้าใจไหม รอ
รำคาญเหมือนแม่
เอาถุงไว้นี่ค่ะเอาถุงไว้นี่
ลืมตาแล้วนั่นน่ะ
แล้วก็รอลูกไปยืนดูน้องลูก
ลืมตา ออกมาเมื่อกี้เขาลืมตาแล้ว
น้อง ไปยืนดูน้องค่ะยืนดูน้องค่อยๆลูกค่อยๆยืนดูน้องไม่ต้องรีบค่ะคุณพ่อไม่ได้รีบอะไรตั้งใจจะมาเยี่ยมค่ะ ยืนดูน้องลูกเห็นไหมเห็นน้องเล็กๆไหม
เดี๋ยวแม่มา เออ
น้องลูกรอรอลูกรอ
ดีใจใช่ไหม
ใจ ชั้นใหญ่ คุณหมอสะดือยังนั่นยังสะดือเขียวอยู่เลยนะคะ คลอดเมื่อเช้าใช่ไหมคะ
เมื่อเช้า
ยังสะดือเขียวอยู่เลย
น้อง
น่ารักมากเลยค่ะตัวแดงแดง
เหมือนเฟิร์สไหมเฟิร์สหน้าเหมือนเฟิร์สไหม หน้าเหมือนเฟิร์สไหม
พ่อเขาขาว
ค่ะ
อืม หล่อทั้งเฟิร์สของเรา อืม อืม ไม่
ไม่ต้องตื่นเต้นลูกค่อยๆดูกับพ่อลูกดูกับพ่อนะ
ดู เห็นไหม
อืม
ไม่ต้องไปยุ่งคนอื่นเขาค่ะไม่ต้องไปยุ่งคนอื่นเขาลูกไม่ต้องไปยุ่งคนอื่นเขา first อยู่กับพ่อดูน้องลูกเห็นไหมคะเห็นน้องไหมลูก
อ๋ออยากถ่ายรูป
น้องนอนอยู่เนี่ย เดี๋ยวหน่อยเล่นด้วยกัน